สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โทนี่ ยกมือไหว้3ปอ บอกพอได้แล้ว อยู่ 7 ปีมีแต่ปัญหา ถึงเวลาคนรุ่นใหม่เป็นนายก นายทักษิณ ชินวัตร หรือโทนี่ อดีตนายกได้เข้าร่วมสนทนาในรายการ CareTalk x Care Clubhouse ในหัวข้อ 7 ปีพัง ขออีก 5 ปีคงพินาศ ฮัลโหลคนไทยไว้ใจประยุทธ์ได้หรือ โทนี่กล่าวว่า นายกอยู่มา 7 ปี บอกขอเวลาอีกไม่นาน และจะขออีก 5 ปี สรุปไม่นานหรอ 5 ปีแรกนี้มีอำนาจล้นเหลือ เป็นรัฐาธิปัตย์ คุมทั้งบริหารนิติบัญญัติตุลาการ อยากทำอะไรก็มีคนทำกฎหมายให้ พอรัฐบาลเลือกตั้งก็ได้ 250 สว ที่วางไว้สืบทอดอำนาจเข้ามา 7 ปี ยังทำอะไรไม่ได้เลย ทำให้เรื่องง่ายๆก็ยังไม่สำเร็จ สปีชที่ท่านอ่านกับตัวท่าน เหมือนคนละคน สปีชไปทาง ท่านไปทาง ท่านไม่รู้ว่าสิ่งที่ท่านพูด ต้องทำด้วยหรอ หรือไม่รู้ว่าตกลงทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ที่แน่ๆ เศรษฐกิจพังไปแล้ว หนี้ครัวเรือนพุ่ง งบประมาณก็ขาดดุล ถ้าหนี้สูงขึ้นเรื่อยๆ ความน่าเชื่อถือก็ตก หากท่านจะอยู่ท่านต้องเปลี่ยนวิธีคิด แต่ท่านอยู่ได้ไม่นานหรอก ผลงานแบบนี้ พฤติกรรมแบบนี้ ท่านเรียนรู้แต่ไม่ได้เอามาใช้ หากเรียนรู้แล้วมาแก้น่าจะดีขึ้น จะมาขอ 5 ปีขอพลิกโฉมประเทศไทย คำว่าพลิกโฉมผมเคยใช้ตอนปี 46 ที่คุณจำลองให้ผมไปปราศัยหาเสียง วันนี้สภาพัฒน์ใช้คำว่าพลิกโฉม ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะอยู่พลิกโฉมได้หรือเปล่า เพราะท่านทำให้ประเทศเสียโฉมมาเยอะแล้ว จะไปพลิกยังไง ยกมือไหว้เลย ยกมือไหว้รุ่นน้อง พอเถอะท่าน เสียดายบ้านเมือง ให้คนรุ่นใหม่มาทำเถอะ เรามันแก่แล้ว เรามันเบบี้บูมเมอร์ ไม่เข้าใจหรอกว่าเด็กรุ่นหลังคิดยังไง ขนาดผมอ่านหนังสือเยอะ ผมยังว่าผมเข้าใจไม่ลึกซึ้งพอ 7 ปีนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า 3 ปอ ท่านตกยุคหมดแล้ว พอแล้ว โดยในช่วงท้ายของการสนทนา ผู้สนทนารายหนึ่งได้ถามว่า จากโครงการของหน่วยงานหนึ่งที่อยากจะพัฒนาไปดวงจันทร์ จึงอยากถามว่าส่ง3ปอไปก่อนได้หรือไม่ โทนี่กล่าวว่า การเดินทางไปอวกาศต้องแข็งแรง ต้องอยู่ในที่จำกัด ต้องกินอาหารเม็ด มันต้องแข็งแรงพอสมควร ผมไม่เชื่อว่า3คนโดยเฉพาะลุงป้อมจะไปไหว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ